ยังไงแรด หวัดดีไอแรด เฮ้ยรู้มากนะมึง ตายแล้วมึง ยังไงยังไง ยังไงอ่ะเพื่อนกูรู้มากอ่ะกูรู้มากอ่ะเพื่อนยังไงยังไงยังไงล่ะมึง ยังไงแรดหวัดดียังไงเอาไปหนึ่งชุดโอ้โหโอ้โหมึงไถ่เหรอยังไง กูจะ flicker ตามมึงโอเคตายโอ้โหกูก็ตาย เอ้า ยังไงล่ะไอ้เลดกูว่าแล้วมึงอย่าพลาดไอ้สัส โอเคมึงจะมาตรงนี้ใช่ไหม พี่ดักแล้วน้อง โอเคได้ยังไงเพื่อนอ้าวไปไหนแล้วล่ะ เอามายิงอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะลูกก็ตายไปที โอ้โห ก็กราบสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ที่น่ารักทุก คนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม OLEGEMER อีกเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็มาเล่น Panda Off Lane นะ ฝั่งเขาเป็น carry สองตัวนะครับเขาไม่มี fighter ที่จะมา off lane เลยนะ ผมก็เลย หยิบ Panda มานะเพื่อที่จะ ไว้ล้วง carry นะครับ ก็ Panda เป็นตัวล้วงแนวหลังที่ดีมากก็ เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆโอเค เริ่มแรกแล้วก็ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ โอเค เคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็มาตัด creep เราตรงนี้นะ โอเค นั่นไง carry เข้ามาแล้ว ว้ายไอแรด ยังไงแรด หวัดดีไอแรด โอเคก็ได้ first blood แรดมานะ ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ โอเค เฮ้ยรู้มากนะมึง เอ้ยแรดเขาปากแซบว่ะเพื่อนๆโค กูยังไม่ทำอะไรเลยก็ เขาไปอยู่ตรงนั้นเองนะ ก็เป็น ความผิดพลาดของเขานะเพื่อนๆยังไงเหรอคะ รู้มากกว่ามึงอ่ะยังไงยังไง โอ้ เกือบตายแล้วมึง ยังไงยังไง ยังไงอ่ะเพื่อนกูรู้มากอ่ะกูรู้มากอ่ะเพื่อนยังไงยังไงเป็นไงล่ะมึง ตายไปเลยบอกแล้วอย่ามาปาก แซบกับพี่ไอ้น้อง พี่อ่ะแพนด้าโนหนึ่งอ่ะรู้จักเป้า โอเคนะครับ ก็อย่าขี้โม้หน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห โอ้โห ยังไงอะ ยังไงเพื่อน เดี๋ยวนะ หวัดดียังไงยังไงเรา ยังไงเราจะเอากับพี่เหรอ โอเค ตอนนี้เราก็คิวไปสองตัวแล้วนะเพื่อนๆ โอเคมาต่อเลยนะ เราไม่เห็น carry เขานะ ว้าว อยู่นี่นี่เอง ยังไงเพื่อน เอาไปไหนแล้วล่ะ เอามายิงอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะลูก โอ้ตายไปที โอ้โห อย่ามายิงทำไมตรงนี้ โอเค ตัดแดงเขาเลยนะ ไม่ต้องให้เขาฟงเข้าฟาร์มแล้ว โอเค นี่ครับ ข้อดีของแพนด้าก็คือ skill ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะเพื่อนๆ ถ้า skill หนึ่งพุ่งผ่านศัตรูได้นี่แบบ โคตรแรงเลยนะ โอเค อ้าว ไอเลสแค้นเหรอเพื่อน โอ้โห มึงก็ต่อยกูจังเลยเพื่อน เดี๋ยวมึงก็โดนอีกหรอก ยังไง เดี๋ยวไหมล่ะ พี่ได้หมดนะครับ โอเค เรามาเอาคลิปตรงนี้ต่อนะครับ ทุกเวลาทุกวินาทีมีค่าสำหรับเรานะครับ เราพยายามหาอะไรทำนะครับ เพื่อจะได้ ยังไงแรดหวัดดี ยังไง เอาไปหนึ่งชุด โอ้โห โอ้โห มึงไถ่เหรอ ยังไง กูจะ flicker ตามมึง โอเค ตาย โอ้โห กูก็ตาย ไม่เป็นไรนะครับ เราแก้แค้นแรดได้นะ ข้อหาปากดีเกินไปอะครับ ยังไงอะเพื่อน โอเค เราได้ป้อมป้อมกลางแล้วนะ เอา carry อยู่นี่ จะมายิงอะไรตรงนี้ล่ะลูก ยังไง โอ้โห มึงแข็งอีก ยังไงเพื่อน โอเค สู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเรา จังหวะ เมื่อกี้มันมันแข็งเราเลย ทำจังหวะไม่ได้ โอเค มึงจะมาตรงนี้ใช่ไหม พี่ดักแล้วน้อง โอเค ได้
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เกินไป โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มันมาต่อนะ ยังไง กูจะแก้แค้นมึงไอเลส กูแค้นมึงมากเลย เอา เพื่อนมีประเด็นว่ากลาง ยังไงต่อ ไอเลสมึงก็ตามต่อยกูจัง ยังไง ยังไงเล่า ยังไงเล่า ยังไง เอาโห ชกลมหน่อยดีน้อง ชกลมคมจัง ไอ้เหี้ย โอเค ตอนนี้เราก็คิวไปหกตัวแล้วนะ โอ้โห แก๊กแก๊กเย็นๆดิ โอเค เราออกเป็นการเวทเลยนะ เพราะว่า เรา แค้นเราอาฆาตแรดเป็นพิเศษนะครับ ก็ต้องออกทอยนะครับ การเวทมาเลย โอเค เพราะว่าเราบาดหมางกับไอ้เลสเป็นพิเศษนะครับโอ้โหดูดีมัน ดูดีมันต่อยดิเอายังไงล่ะเพื่อน ดูดีดูดูดูไอ้ดัดดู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 มันดูมันมันแค้นนะมันแค้น โอเคให้มันแค้นต่อไป เออจะหาจังหวะคิวมันอีกนะ โอเค เราน่าจะเสียป้อมนะ เฮ้ยไม่เสียวะเพื่อนกูมาวะดึงมันเลยเพื่อนโอเค ดูดด้วย กูไม่กล้าเข้าว่ะเพื่อน กูโดนกูกลัวมันไถ่ว่ะ เอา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  เอา ยังไงล่ะไอ้เลสกูว่าแล้วมึงอย่าพลาดไอ้สัตว์ ไงกูก็ตายมึงก็ตายยังไงกูคุ้มอ่ะกูได้มึงอ่ะครับ ก็กูได้คิวมึงอ่ะครับผม ก็จะคุ้มหน่อยหน่อยนะโอเคกูโดดเลย ยังไงไอ้ม้า กูกูกูขอโทษขอโทษเพื่อน โอเคแลนตายแล้วนะ โอเค ยังไงเรา โอเคเขาตายหมดเลยนะหมดตี้เลยนะเพื่อนๆโอเคแล้วน่าจะ จบได้เปล่า ถ้าจบได้ก็รีบจบเลยนะเพื่อนๆ โอเค เจอหมีเข้าไปนะเป็นไง มวยไทยก็มวยคือ เจอแปรงสีฟันฟาดกระบาลเราเป็นไงละมึง โอ้แค้นในงานนี้มีแค้นไอ้เลส โอเคเก็บเลือดก่อนนะครับเพื่อนๆตอนนี้เงินเราก็ค่อนข้างจะรวยแล้วนะ โอเค ยังไงเรา โอเคเราได้ทอยมาแล้วนะ จังหวะนี้เราจะไม่กลัวแรดแล้วนะยังไงล่ะแรดโอ้โหเย้ ชกว่าวชกว่าวชกกลมคมจังโอ้โหกูโดนเฉย ยังไงอ่ะโอ้โหมึงแค้นกูนักหนาแล้วแรด โอ้โห มึงได้ อือหือมึงก็ เอาดึงมันมาอย่างเงี้ยนะเพื่อนแต่กูไม่โดน โห ยังไงนะยังไงเพื่อน อืม โอเค สกอร์ก็ไม่ได้ห่างมากเท่าไหร่นะครับเอ้ายังไงอะม้า มาอย่างงี้ตายนะเปิดอันตีแล้วไม่ใช่หรอ ก็ตายไปสิไอ้น้อง ว่าแล้ว อย่าใช้ skill ให้เปลืองนะครับน้องด้วย ยังไง เสียท่าให้พี่เลยเจอแปรงสีฟันตบ โอ้ ยังไงทำไมไปไหนเจอแต่แรดวะไอ้เหี้ย มึงก็ตามกูจังเลยไอ้เหี้ย อ๋อไม่เป็นไรนะครับครับ มันแค้นนะครับ ยังไงต่อ โอเค offlane พยายามดัน creep ให้เพื่อนแบบสูงๆเข้าไว้นะ เพื่อนๆจะได้ fight ไม่ต้องห่วงเลน แล้วก็ creep จะได้แบบ อยู่สูงๆนะครับ ก็จะเล่นง่ายครับแค่นั้นแหละ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกมั้ง โอเค เอาหวัดดีม้า เฮ้ยไอ้แรดว่ะโอ้โห กูจะเอามึงอย่างเดียวเลยเนาะ เอา ยังไงเล่า ไอ้แรดไอ้แรดหนีได้วะเฮ้ย โหไม่เป็นไรนะเราได้มาคิวนึงนะ โอเค กูได้คิวตัวไหนกูก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ดู โอเค ตอนนี้ก็เกมรูปเกมค่อนข้างจะดีแล้วนะครับ ทรงเกมดีมากละ เอ้า ไอ้ม้า โอ้โห ตายเหมือนเดิม เป็นไง เจอยอนกู เออ เจอตัวตัวทุยเจอทอนกู ยังไงเรา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอารัมว่ะ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้องๆ ก็ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะมันนะครับ เพราะว่าแรดมันปากดีนะครับ น้องๆ ก็โดนพี่คิวยับเลยอะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับช่อง OLEGEMER ด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดี